สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องเดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคิวทามะนะครับ คิวทามะคืออะไร คิวทามะจากเรื่อง คิวเรนเจอร์นะครับ ที่เรียกว่าคิวทามะที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ที่มี number เขียน number นะครับ เขาเรียกว่าคิวทามะนะครับ วันนี้ผมมารีวิวคิวทามะเยอะมาก วันเนี้ยผมซื้อมาเยอะมากนะครับ ลองนับดูก่อนกี่อัน 2 4 6 8 10 12 14 16 อันนะ คือว่า 16 อัน มีซ้ำๆด้วยนะครับ มีซ้ำๆด้วยนะครับ มาเริ่มอันแรกเลย อันนี้เลย คิวทามะเบอร์ 21 นะครับ เบอร์ 21 เป็นคิวทามะปูนะ เนี่ย หมุนมา เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะ เนี่ย มันจะให้ดูก่อนนะ นี่มันจะมีอันนี้ด้วยเนี่ยนะครับ เนี่ย นี่ ผมไม่มีตัวที่แปลงร่างนะ มารีวิวคิวทามะก่อนนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อีกส่วนหนึ่งอยู่ข้างหลัง อีกส่วนหนึ่งอยู่ข้างหน้านะ เนี่ยหมุนอย่างนี้ให้มันประกบกัน เนี่ยหมุนให้ดังแป๊กปุ๊บ ได้แล้วคิวทามะปูเบอร์ 21 นะ เนี่ยหมุนให้มันเป็นรูปแบบนี้นะ บางอันก็ไม่เป็นรูปเนี่ย ไม่เป็นรูปแบบนี้ โอ้ย หล่น เนี่ยมันไม่เป็นรูปอ่ะ อีกเสี้ยวหนึ่งมันข้างนี้ อีกเสี้ยวอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ อันนี้ของคิวทามะแมงป่องนะ คิวทามะแมงป่องจะหมุนเลย นี่หมุนปุ๊บให้ดังก๊อกแก๊กเลยเนี่ย คิวทามะแมงป่องนะครับ นี่เลย ต่อไป อันนี้คิวทามะอะไรนะอ๋อคิวทามะแมงป่องเหมือนกันนะครับ เบอร์ 202นะ เบอร์ 2คิวทามะแมงป่องเนี่ยซ้ำนะ เนี่ยคิวทามะแมงป่องซ้ำนะ รายละเอียดก็สวยดี มีน็อตไขมันไม่มีเสียงนะครับ มันไม่มีเสียง คิวทามะคิวริวเจอร์นี่ขบวนการที่ 41 นะขบวนการที่ 41 อันนี้เหมือนกันอันนี้คิวทามะไอกาใช่ป่ะไม่รู้นะ เป็นตาช่างอ่ะ เป็นคิวทามะตาช่างอะไรเนี่ยนะครับวนดูก็เนี่ยปุ๊บเนี่ยเป็นรูปละเป็นรูปร่างนะครับคิวทามะ ตอนแรกอะคิวเรนเจอร์อะมี9คน เพิ่มมาอีก3คนก็เป็น12คนนะคิวเรนเจอร์นะครับเป็น12คน ตอนแรกมี9คนนะ ต่อไปคิวทามะอันนี้ คิวทามะอะไรไม่รู้นะลองหมุนดู เหมือนคิวทามะในพานอะไรเลยนะครับเนี่ย เหมือนคิวทามะในพานเลย ต่อไปคิวทามะนี่เป็นคิวทามะคล้ายๆมันรูปนกนะเนี่ยลองหมุนดู นี่เหมือนนกพิราบหรือนกเขาอะไรเนี่ยนะครับเหมือนนกพิราบเหมือนนกเขาเลยเนี่ย เบอร์58เดี๋ยวให้ดูอย่างอื่นก่อน อันนี้57นะครับ อันนี้04นะครับคนที่4ต่อไปนี่คิวทามะอันนี้เบอร์49นะเบอร์49เอาหมุนกันเลย อันนี้มันคิวทามะอะไรไม่รู้นะเหมือนเรืออาโก้อะไรอะ ที่เป็นคนที่12นะ เบอร์49นะ ต่อไป คิวทามะอันนี้ เบอร์51นะ แล้วก็หมุนอย่างนี้หมุนหมุน นี่เหมือนแห่งความรักนะเนี่ยเหมือนหลับนอนอะไรอะ เบอร์51นะ เอาละ อันนี้คิวทามะเบอร์86นะ เนี่ยเบอร์86แล้วก็หมุนอย่างนี้ อันนี้เหมือนเรืออาโก้เลยนะครับเหมือนเรืออาโก้นะ แล้วก็ อันนี้เป็น86อันนี้ก็ เบอร์86เหมือนกันนะ ซ้ำๆนะ หมุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ เบอร์อะไรวะเดี๋ยว เบอร์24นะ24หมุนอย่างนี้เป็นรูปอะไรเป็นรูปโล่นะโอ้ยโล่เอาไว้ป้องกันเอาไว้ support เพื่อนนะเนี่ย ที่เคียวริเรียกใช้นะ เหมือนลักกี้ใช้โล่เอาไว้ป้องกันเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ นี่เบอร์49นี่เหมือนกันซ้ำใช่ปะวะซ้ำหรือเปล่าเออซ้ำนะ ไอ้นี่ ต่อมา นี่เบอร์43อีลาฟนะอีลาฟ เนี่ยหมุนจุ๊บให้เป็นรูปอีลาฟอย่างนี้เลยเบอร์43อันนี้ก็เบอร์43อีลาฟเหมือนกันมี33ตัวเลย เนี่ยมี33ตัวเลย43 อันนี้ก็ 43 อีรับ อีรับนะ นี่เลย 43 ต่อไป นี่ เอ็กเซนะ ไม่รู้เอามาสค์ไรเดอร์มาอยู่ในซุปเปอร์เซนไตยังไงไม่รู้ เป็นเอ็กเซ ไม่มีนัมเบอร์เขียนนะ อันนี้มันเขียนตัวอังกฤษอะ ผมอ่านไม่ค่อยออก KR คืออะไรไม่รู้นะ คงจะเป็นเอ็กเซอะนะครับ อันนี้เป็นพิเศษนะ มาดูตัวซ้ำๆ อันนี้อีกหนึ่งอัน สองอัน สามอัน แล้วก็สี่อันเนี่ย ซ้ำนะ สี่อันอะมันซ้ำ ก็มันซ้ำจริง เนี่ย สี่อันเนี่ย ถ้ามีคนซื้อต่อ แต่ผมไม่ขายนะ ผมจะเก็บเอาไว้นะครับ เอาไว้ให้เด็กๆ รุ่นเด็กๆ อะ ที่ไม่มีกระตังซื้อนะ ผมจะเอามาตั้งโชว์นะ เนี่ย นะครับ ให้เด็กๆ มารับชม สมัยก่อนเคยมีแบบนี้ ของเล่นแบบนี้ ให้เด็กๆ รุ่นหลังจะได้ดูนะ โอเค ให้เด็กๆ รุ่นหลังจะได้ดู สมัยก่อนอะ เคยมีของเล่นแบบนี้นะ อาจจะไม่มีขายแล้วก็ได้ หรือมันหายากแล้วอะ สะสมให้พวกเด็กๆ รุ่นหลังได้ดูนะครับ เลยจะเก็บเอาไว้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์นะ พิพิธภัณฑ์ของเล่นอะนะครับ เนี่ย 16 อันนะ ประมาณ 16 อัน คิวทามะ เนี่ย ประมาณ 16 อันนะครับ ถ้าผมเจอพวกที่แปลงร่างพวกคิวทามะเนี่ย ผมจะอาจมารีวิวก็ได้นะ ที่แปลงร่างนะครับ วันนี้มารีวิวคิวทามะก่อนนะครับ โอ้ 8 นาทีกว่าแล้ว เอาละ ถึงเวลาปิดคลิปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย